ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการใจกะยานทางช่องใจกะยานและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกจากทั้งหมด สี่ คลิปนะครับที่ที่ว่าด้วยเรื่องของการรีวิวอุปกรณ์เสริมของนักปั่นนะยี่ห้อ ROCKBROS นะครับ อันนี้สั่งมาจากช็อป ROCKBROS Official จากที่จีนเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ่ออยากจะคุมธีมของตัวเองให้มันเป็นแบบยี่ห้อเดียวกันทั้งหมดทั้งตัวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถามว่ายี่ห้อ ROCKBROS เป็นที่หนึ่งหรือเปล่าเป็นแบบของพรีเมียมสำหรับนักปั่นหรือเปล่าไม่นะครับเรามองว่าน่าจะเป็นระดับเริ่มต้นด้วยซ้ำนะอืม ก็ เอ่อบอกไปแล้วนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อาจจะเกริ่นยาวนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะ จากทั้งหมดสี่คลิปเออเป็นคลิปแรกจากทั้งหมดสี่คลิปอาจจะมี ของหลายชนิด นะพูดกล่าวถึงของหลายชนิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเจาะลึกแค่แบบชนิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะเป็นชนิดไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นชนิดที่มัน มันไม่มี detail เยอะแล้วกันเนาะคลิปจะได้ มันจะได้ balance กันนะตัวที่มี detail เยอะก็จะ แยกไปพูดในคลิปอื่นนะครับเพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่ยาวมากในคลิปนี้เนาะเพราะว่าคลิปนี้มีการเกริ่นนำนะถึงสินค้า ทั้งสี่ชิ้นนะครับซึ่งประกอบไปด้วย เอาอย่างแรกก่อนเลยหมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งเราคลิปนี้น่าจะพูดถึงหมวกกันน็อกนี่ละมั้งเพราะว่ามันน่าจะมีฟังก์ชันการใช้งานน้อยสุดนะครับชิ้นต่อไปก็คือ ถุงมือ เอ้ยหมวกหมวก หมวกที่มันเป็น ผ้าบัฟด้วยในตัวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นแมสด้วยเป็นหมวกด้วยเออก็คือรวมเป็นชิ้นเดียวนะแล้วก็อันนี้เป็นถุงมือนะครับจริงๆถุงมือก็ก็ฟังก์ชันน้อยเนาะเอ๊ะ ของไม่ครบนะเนี่ย อืม ROCKBROS ล็อก ROCKBROS ขาดรีโมทนะครับ ROCKBROS ROCKBROS ออกเสียงยากอยู่นะขาดรีโมทอยู่ไหนหมดแล้วนะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อัด วิดีโอเอาไว้ละ เดี๋ยวส่งไปให้นางดูนะ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ กับสินค้าชิ้นแรกนะ ก็คือ หมวกกันน็อกนะครับ อ่า ก็เป็นตัวเดียวที่เราไม่ได้สั่งมาพร้อมกับจักรยานนะ เป็นสินค้าชิ้นเดียวที่ไม่สั่งมาพร้อมกับจักรยาน เพราะว่ามัน เอ่อ มีคนให้มาพร้อมกับอีส้มนะครับ เออ จักรยานล้อเล็กเนี่ย อืม จักรยานผู้ใหญ่แต่ล้อเล็กนะครับ มีคนให้มา เราก็เลยไม่ได้สั่ง แต่ว่าเอาไปลองใช้มาแล้วหลาย หลายงานนะครับ มัน มันเหิน มันเป็นแบบว่า คือมันก็คงมันนานแล้ว มันก็คงอาจจะพังๆด้วยหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นทรงนั้นนะครับ คือใส่แล้วเนี่ย มันถึงนี่ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ อ่ะ โอเค ก็อันนี้เป็นหมวกกันน็อกยี่ห้อ ROCKBROS นะครับ มีความแบบ เอ่อ ลายน้อยนะ เราเลือกเพราะอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ คือมันดูมินิมอลดีนะครับ แล้วก็ เอ่อ ซึ่งจะทำให้มีน้ำหนักกว่า กว่าใบอื่นที่มีรูเยอะๆ มีลายเยอะๆ คือลายเท่ากับรูเนอะออกปะหมวก เอ่อ กันน็อกจักรยานนะครับ แต่ว่าอันนี้มี มีแค่สองรูถ้ามองจากด้านหน้านะครับ ก็คือรูตรง ตรงนี้ แล้วก็ข้างบน ถ้ามองจากด้านข้างมีรูเดียว สองรูอ่ะ นะครับ ฝั่งละสองรู แล้วก็ถ้ามองจากด้านหลังมีสี่รูนะ ซึ่งตรงนี้เหมือนเขาทำไว้ ให้รองรับการติดตั้งไฟ ไฟ ไฟติดหมวกกันน็อกนะครับ เพิ่มความปลอดภัยอีกหนึ่ง step เนาะ แล้วก็ด้านในจะใส่แล้วนะ เมื่อกี้ใจร้อน จะรีบไปทวง ทวงของของไม่ครบ ด้านในนะครับ ก็จะมี มีโครงเนาะ มันเรียกว่าอะไรนะ แบบ feel แบบว่าเหมือน เหมือนกันกระแทกอะ เหมือนซับในอะไรเงี้ยนะครับ มี มีกี่ชิ้นอะมี ห้าชิ้นนะครับ มีชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ ซึ่งมันจะโอบรัดมาที่หน้าผากด้วยนะครับ แล้วก็โอบอ้อมไปทางซ้ายนะ ทางขวา เกือบรอบหัว เหลือแค่ข้างหลังที่มันไม่ได้อ้อมไป แล้วก็ชิ้นสุดท้ายคืออันนี้นะครับ ข้างบนบนหัวนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเปลือย แล้วเป็นโฟมเลย โฟมจะเป็นสีดำนะครับ อืม แล้วก็มีเชือกนะ เชือกรัดคางนะครับ แล้วก็มีตัวปรับอยู่ด้านหลังแบบนี้ ก็สามารถปรับได้ง่ายดีนะครับ อืม มีเสียงด้วยตอนปรับเข้านะครับ แต่ตอนปรับออกไม่มีเสียง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองสวมใส่ให้ดูเลยละกันนะครับ เอ่อ ไอตัว คลิปล็อกจะเป็นสีแดงนะครับ ไม่รู้จะ match หรือเปล่า โอ้ มันมี มันรู้สึกใหญ่จังเลยเนาะ แล้วก็เอ่อข้างหน้าเนี่ยมันจะยื่นออกไปเยอะนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันใบหน้าของเราได้เนาะ เนื่องจากว่าหมวกกันน็อกจักรยานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่มีหน้ากากนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้อาศัยอันนี้แหละนะ แล้วก็กันแดดได้นิดนึงอะไรประมาณนี้อ่ะใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ปรับข้างหลังนะครับ ให้มันกระชับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ยังสั่นได้อยู่นะ สายก็พันเหลือเกิน ไม่ได้คลี่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปั่นเลยหลังจากที่ไปปั่นงานกุ้งเดินขบวนมาแล้ว เพราะว่า อันนี้น่าจะแน่นสุดละ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ คือมันปั่น แต่ว่าเอาจริงๆก็ปั่นได้แหละ ตอนตกตกอยู่ก็ปั่นแม่งไปเลย <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่สบายอ่าฮะ แล้วก็เอ่อ นี่แน่นสุดแล้วนะ แน่นดีอีกนิดนึงนะ แล้วก็พอพอฝนตกเสร็จสำหรับคนที่รักจักรยานมากๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปปั่นไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันจะทำให้จักรยานเลอะ แล้วก็ดีดด้วย ดีดใส่ตัวเราอะไรเงี้ยนะครับ อืม ยิ่งแบบยิ่งหงุดหงิดไปกันใหญ่เลย เพราะว่าจากเราตัวแห้งๆ แล้วฝนก็ไม่ตก แล้วก็ยังจะมาเลอะ เพราะว่าความดีด เอ่อ ความที่ล้อมันดีดเอา เอ่อ น้ำบนถนนขึ้นมาใส่เราอะไรเงี้ยนะครับ เออ นะ เราก็เลยแบบ อืม ก็เป็นข้อจำกัดของกีฬา outdoor ทั่วๆไปนั่นแหละเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ อ้อ แล้วก็ที่ตรงคางนะครับ มันจะมีเป็นนุ่มๆนะ บุนุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความแบบสบายเข้าไปนะ คือหมวกไม่ได้มีความเท่เลยนะ เรารู้สึกว่ามันใส่แล้วมันไม่เท่ แต่ว่ามันก็ มันก็ดีกว่าอันเก่า คือแบบนั่นแหละนะฮะ เพราะว่ามันใหม่ <laughs> เพราะมันเป็นของใหม่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหมวกกันน็อก ยี่ห้อ ROCKBROS นะครับ รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ มัน มันไม่ได้เขียนไว้ มันไม่ได้ระบุไว้นะครับ ทำไมของไม่มาไม่ครบนะ รุ่น ดับเบิลยู ที ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ รุ่นอยู่ตรงนี้ อ่า ดับเบิลยู ที ศูนย์ เก้า เก้า นะครับสำหรับหมวกกันน็อกยี่ห้อ ROCKBROS ดับเบิลยู ที ศูนย์ เก้า เก้า ใช่ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ แชร์ Subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ